รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hello everyone, welcome to the exciting battlefield in English Battle. สวัสดีค่ะ มาเรียนพุ่มอ่อนค่ะ
สวัสดีครับและผมตูนวรัตน์ครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ English Battle ศึกภาษาอังกฤษพิชิตยอดแชมป์
English Battle ศึกภาษาอังกฤษพิชิตยอดแชมป์และวันนี้เนี่ยจะได้รู้จริงๆแล้วว่าใครเป็นยอดแชมป์กับรายการแข่งขันที่สุดแสนจะท้าทายของเรานะครับ
สำหรับหัวข้อการแข่งขันในวันนี้นะคะพี่ตูน บอกเลยว่ายากกว่าทุกๆ ครั้งแน่นอนค่ะ
ยากกว่าครั้งที่แล้วอีกเหรอ
ยากกว่าครั้งที่แล้วอีกค่ะพี่ตูน
ยากกว่าคณิตศาสตร์กว่าความรู้รอบตัวอีกเหรอ
กว่าพวกนั้นนี่ค่ะพี่ตูน ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับชื่อวิชาเรียนต่างๆ ค่ะพี่ตูน
อ๋อพวกศาสตร์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ว่าแปลว่าอะไรวิชาอะไรกันบ้างอย่างเช่นแบบว่า
แบบนั้นเลยค่ะ
English Music ไทย
แหมแบบนั้นก็จะดูเบสิกไปนิดนึงค่ะพี่ตูนผู้เข้าแข่งขันของเราเนี่ยเหมาะกับอะไรโหดๆหินหินๆกว่านั้นเยอะแน่นอนค่ะพี่ตูน
อ่า เท้าความสักเล็กน้อยนะฮะสถานการณ์จนถึงรอบชิงแชมป์วันนี้เนี่ยทางมุมสีแดงคุณออมนำอยู่ที่สามต่อสองคะแนนเพราะฉะนั้นจะเป็นการทิ้งห่างเป็นสี่ต่อสองหรือคุณออนมุมน้ำเงินจะตีตื้นขึ้นมาเป็นสามต่อสามแล้วครองแชมป์ร่วมกันเดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันแล้วครับ
อืม อืม
เพราะนั้นถ้าพร้อมแล้วไปพบกับผู้เข้าแข่งขันกันเลยมาครับสำหรับนัดชิงชนะเลิศนะฮะตอนนี้สองสาวเข้าประจำที่แล้วนะครับคิดว่าจะได้เจอกับคำศัพท์ชื่อวิชาอะไรกันบ้าง
อืมอาจจะเป็นพละศึกษาไหมคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออไม่แน่ไม่แน่ก็เป็นไปได้นะฮะออนล่ะ
เป็นไปได้ค่ะ คุณออนล่ะคะ
สำหรับออนวิชาอะไรก็ได้ค่ะ ยกเว้นคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ค่ะ
โอ
เอ๊ะ คุณออนคุณออนดูจะมีภาพจำอะไรเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะคะ
้ ยัง ยังเข็ดหลาบอยู่นะฮะ
ยังเข็ดหลาบอยู่นะคะ
อาจจะมีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ
ไม่แน่ใจเลยนะคะ เอาละค่ะไหนๆ เป็นครั้งสุดท้าย แมตช์สุดท้ายแล้ว อยากให้ทั้งสองคนฝากสโลแกนทิ้งท้ายให้ผู้ชมของเราจดจำได้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ เส้นชัยอยู่ที่ไหน ออนอยู่ที่นั่นค่ะ
โอ
พร้อมท่าทางนะคะ
้ แต่ออนอยู่ที่นี่ไม่รู้เส้นชัยจะอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่านะฮะมาที่ออมครับ
สู้สุดใจไปกับออมสิคะ
โอ้โห ทั้งสองคนนอกจากสโลแกนแล้วมีท่าทางให้ด้วยนะคะน่าจดจำมากๆเลยแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยในการแข่งขันของเราวันนี้หรือเปล่านะคะ
อ่า อ่าแต่อย่างน้อยดูแล้วแข็งแรงขึงขังพร้อมสำหรับการต่อสู้ในรอบชิง English Battle โจทย์มาได้เลยครับ
สวัสดีผู้เข้าแข่งขันทุกคน วันนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องรับฟังคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับชื่อวิชาเรียน เขียนตอบโดยระบุตัวสะกดและคำแปลให้ถูกต้อง มีทั้งหมด สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนน ดังนี้ Mathematics Mathematics
คำที่หนึ่งนะคะคำว่า mathematics mathematics นะคะ แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ อันนั้นเป็นชื่อเต็มชื่อยาวนะคะเวลาที่เราเรียกกันสั้นๆเนี่ย
ครับ
เราเรียกสั้นๆว่า math
อื
เฉยๆก็ได้ค่ะพี่ตูน
ม วิชาเลขอ่ะชื่อเล่นก็คือ math นะ
วิชาเลขเหมือนคณิตศาสตร์กับเลขอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อันนี้ดูจะไม่ยากเกินไปนะฮะ ตอบกันได้
อืมตอบกันเร็วเชียวค่ะ
แล้วก็ฟังกันทัน อย่าลืมว่า สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนนนะครับ ตอบถูกและต้องแปลได้ด้วยนะฮะ
อืม
ข้อที่สองครับ
Science Science.
ข้อที่สองนะคะ science science นะคะ แปลว่าวิทยาศาสตร์ค่ะ ข้อนี้ก็ยังดูจะง่ายมากนะคะ ทั้งสองคนตอบได้รวดเร็วมาก
ทั้งการสะกดและการแปลนะฮะ ก็ยังไม่ยากจนเกินไปนะครับ และเชื่อว่าแหมมาแบบนี้น่าจะมาดีทั้งคู่นะฮะไปที่ข้อสามกันเลยดีกว่าครับ
อืม
History History.
ข้อที่สามนะคะ history history นะคะ ก็คือแปลว่าวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ในที่นี้นะคะ เราจะแปลว่าวิชาประวัติศาสตร์ก็ได้ หรือว่าเราจะแปลว่าประวัติศาสตร์ หรือว่าความเป็นมาเฉยๆก็ได้ค่ะพี่ตูน
อ๋อ
ใช้คำเดียวกันเลยค่ะ
ไม่ต้องเป็นวิชาเรียนอย่างเดียวก็ได้
ใช่ค่ะ คำเดียวแปลได้หลายความหมายเลยค่ะ
ไปต่อข้อสี่กันเลย
Economics Economics.
ข้อที่สี่นะคะ economics economics นะคะ แปลว่าวิชาเศรษฐศาสตร์นั่นเองค่ะ นอกจากจะแปลว่าวิชาเศรษฐศาสตร์แล้วนะคะ คำว่า economics เนี่ยก็สามารถแปลว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจได้ด้วยค่ะพี่ตูน
ครับ แม่ยังดูชิวๆกันทั้งสองท่านนะฮะ ไปต่อข้อห้ากันเลยครับ
อืม
Information and Communication Technology Information and Communication Technology.
ข้อที่ห้านะคะ Information and Communication Technology นะคะ ก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ แปลทีละคำเลยค่ะ Information เนี่ยแปลว่าข้อมูลนะคะ
อืม
Communication คือการสื่อสารแล้วก็ Technology แปลตรงตัวเลยนะคะ เทคโนโลยีรวมกันแล้วก็หมายถึงเทคโนโลยีที่ช่วยในการสื่อสารนั่นเองค่ะ
ครับ เทคโนโลยีสารสนเทศนะฮะ
อืม
จะแปลถูกกันไหมเอ่ย ข้อนี้
ค่อนข้างยาวนะคะ ข้อนี้ต้องตอบให้ครบทุกคำนะคะ
ครับผม ยังให้เวลาอีกเล็กน้อยในการเติมนะฮะ
เพราะว่าจะยาวทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็ยาวนะคะ ต้องเขียนให้ครบนะคะ
ครับ โอ้ดูสูสีมากนะฮะ
อืม
ตอนนี้
คุณออน
ใช้ความเร็วเท่ากันเลย มาข้อที่หกครับ
Psychology, psychology.
ข้อที่ หก ค่ะ psychology psychology นะคะ แปลว่าวิชาจิตวิทยานั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคำว่า psycho เฉยๆนะคะ psycho เนี่ย เราสามารถแปลได้ว่าคนที่มีอาการทางจิตประสาทนะคะ เราสามารถใช้คำว่า
อืม
psycho ได้ค่ะ
จิตเวชนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม คุณออนเขียนเสร็จเร็วมากๆเลยค่ะพี่ตูน
ครับ ตอนนี้กำลัง
คุณออมยังคงเขียนอยู่
เช็คคำตอบอยู่นะฮะ ซึ่งไม่น่ามีปัญหาครับ ดูแล้วเธอน่าจะถนัดในหมวดหมู่นี้
อืม งั้นเราอาจจะต้องมาลุ้นตอนตบไฟกันแล้วนะคะเนี่ย เพราะตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยความเร็วใกล้ๆกันเลยค่ะ
อ่า จริงครับ ไปข้อเจ็ดครับ
Geography, geography.
ข้อที่ เจ็ด นะคะ geography geography นะคะ แปลว่าวิชาภูมิศาสตร์ค่ะ นอกจากจะแปลว่าวิชาภูมิศาสตร์แล้วนะคะ geography เนี่ยสามารถแปลว่าภูมิประเทศก็ได้เหมือนกันค่ะใช้คำเดียวกันได้เลยค่ะ
อืม คล้ายๆกับกรณีของ history ที่แปลว่าประวัติศาสตร์
อืม
แล้วก็วิชาประวัติศาสตร์ก็ได้
อืม ใช่ค่ะ โห สูสีมากเลยค่ะพี่ตูนเขียนเสร็จใกล้ๆกันเลย
เออ จริงแล้วดูเขียนเป็นระเบียบทั้งคู่เลยนะ
อืม
ข้อที่แปดครับ
Sociology, sociology.
ข้อที่ แปด ค่ะ sociology sociology นะคะ สังคมวิทยาค่ะ วิธีจำคำนี้นะคะ จำง่ายๆ เราอาจจะจำว่ามันใกล้เคียงกับคำว่า social ก็ได้ค่ะ social ที่แปลว่าสังคมนะคะใกล้เคียงกัน
อืม ครับ เหมือนโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับสังคมการอยู่ร่วมกัน
สังคมการสื่อสารออนไลน์ก็ได้ ใกล้แล้วนะฮะ ไปต่อที่ข้อเก้าครับ
Anthropology, anthropology.
คำที่ เก้า ค่ะ anthropology anthropology นะคะ แปลว่ามนุษยวิทยาค่ะ
โอ้นี่ยากนะ
ข้อนี้คุณนอนดูติดขัดอยู่ที่คำแปลภาษาไทยนะคะ ว่าจะแปลว่าอะไรดี แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขียนจนเสร็จแล้วค่ะ
เออ นั่นน่ะสิและตอนนี้นะฮะ
อื ม
อ้าว ลบครับ
อืม
คุณออมเลือกที่จะลบข้อเก้านะฮะ
อืม
ยังไงกันครับคราวนี้
ยิ่งข้อหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าจะยิ่งยากขึ้นนะคะ มีความกดดันที่มากขึ้น สังเกตได้ชัดเลยในทั้งสองคน
และตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่านอกจากฟังแล้วมือต้องเตรียมเขียนและกดด้วย เพราะนี่คือข้อสุดท้ายแล้วครับ
อืม
ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ โจทย์ข้อที่สิบครับ
Archaeology, archaeology.
ข้อที่ สิบ ค่ะ archaeology archaeology แปลว่าโบราณคดีค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าใครจะเขียนเสร็จก่อน แปลเสร็จก่อน และเริ่มตบไฟได้ก่อนนะคะ
อืมลุ้นมากลุ้นมาก
อืม
ลุ้นมากโอ้โห
ยังเขียนไหม
ตบไฟเลย ถ้าเสร็จแล้วตบ
คุณคุณตบ อ๋อ
ออม ออมมุมแดงตบไฟก่อน
ตบไฟแล้วนะคะ
ออนตามมาประมาณเสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง
อืม
เพราะนั้นที่เหลืออยู่ที่คำตอบบนกระดานแล้วนะฮะ ไปตรวจสอบคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ก่อนจะไปดูคำตอบของทั้งคู่เราไปดูเฉลยกัน โดยทั้ง สิบ ข้อมีดังนี้ ซึ่งหนึ่งข้อจะมี สอง คะแนน แบ่งเป็นภาษาอังกฤษ หนึ่ง คะแนน และภาษาไทย หนึ่ง คะแนน ผู้แข่งขันจะต้องเขียนตอบให้ถูกต้อง รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คะแนน เราไปดูกันว่าทั้งคู่จะตอบว่าอะไรกันบ้าง
ได้เวลามาฟังเฉลยกันแล้วครับคุณผู้ชมมาตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะฮะ Mathematics คณิตศาสตร์เนี่ย มันต้องมี S ครับ
และนี่คือคำตอบที่คุณออนตอบทั้ง สิบ ข้อ โดยข้อแรกคุณออนลืมเติม S ที่คำว่า mathematics ทำให้ได้ไปเพียง หนึ่ง คะแนน ข้อ สอง และข้อ สาม ตอบได้ถูกต้องได้ไปอีก สี่ คะแนน ข้อ สี่ คำว่าเศรษฐศาสตร์ตกรอเรือไปทำให้ได้ไป หนึ่ง คะแนน ข้อ ห้า แปลผิดทำให้ได้ไป หนึ่ง คะแนน ข้อ หก เขียนศัพท์ผิดจากตัว S เป็นตัว H ทำให้ได้ไปแค่ หนึ่ง คะแนน ข้อ เจ็ด ตอบถูกได้ไป สอง คะแนน ข้อ แปด ไม่ได้ตอบ ข้อ เก้า และข้อ สิบ ตอบผิด ทำให้ไม่ได้คะแนน รวมคุณอ่อนฝั่งสีน้ำเงินทำได้ไปทั้งสิ้น สิบ คะแนน
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างมาเรียน
โอ้โห ตอนนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะพี่ตูนคำตอบทั้งหมดของคุณออมตอนนี้จะเป็นตัวตัดสินเลยนะคะว่าเราจะได้แชมป์ร่วม
หรือ
หรือจะมีแชมป์แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันทีละข้อกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ mathematics นะคะ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษสะกดผิดไปนิดเดียวค่ะ มันต้องเป็น M A นะคะ ไม่ใช่ M E
มาข้อแรกคุณออมฝั่งสีแดงก็พลาดเช่นกัน โดยเขียนจาก A เป็น E ได้ไปหนึ่งคะแนน ข้อ สอง ข้อ สาม และข้อ สี่ ตอบไปถูกทั้งหมดได้ไปอีก หก คะแนน ข้อ ห้า แปลความหมายผิดได้ หนึ่ง คะแนน ข้อ หก ตอบถูกได้ไปอีก สอง คะแนน ข้อ เจ็ด เขียนผิดจาก A เป็น O ได้ไป หนึ่ง คะแนน ข้อ แปด แปลตกคำว่าวิทยาทำให้ได้ไป หนึ่ง คะแนน ข้อ เก้า ไม่ได้ตอบ และข้อ สิบ ตอบผิดทำให้ไม่ได้คะแนน รวมคุณออมฝั่งสีแดงได้คะแนนไปทั้งสิ้น สิบสอง คะแนน เป็นผู้ชนะในเกมนี้
เย
นิดเดียวเท่านั้นนะคะพี่ตูน
้ โอ
นิดเดียวแต่
้
เฉือน
ก็ต้อง
ใช่
กันนิดเดียวเลย
ยอมรับว่าคุณออมเขาเก่งมากจริง
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ๆมากจริงๆตั้งแต่ก่อนหน้านี้มาถึงแชมป์สาย A จนมาเป็น Champ of the Champ แล้ว
และผู้ที่ได้เป็น Champ of the Champ คือคุณออมฝั่งสีแดง
เอาละค่ะในในวันนี้โจทย์ของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนแล้วนะคะ
ครับ
เรามาดูเกร็ดความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการเรียนกันสักนิดนึงค่ะคำแรกนะคะคำว่า research research แปลว่าค้นคว้าวิจัยค่ะคำต่อมาค่ะคำว่า examination examination แปลว่าการสอบ หรือการตรวจสอบนั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะคำว่า textbook textbook แปลว่าหนังสือเรียนนั่นเองค่ะ ลองจำและนำไปใช้กันดูนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของ English Battle แล้วนะฮะ ได้ผู้ชนะอย่างยิ่งใหญ่เป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าการเรียนรู้ยังไม่สิ้นสุดนะครับ คุณผู้ชมเองถ้าอยากจะทบทวนบทเรียนย้อนหลังในทุกๆตอน สามารถคลิกชมได้เลยครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะฮะ และขอบคุณสำหรับการรับชมตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งจนถึงตอนนี้ครับ วันนี้ตูนวรัตน์และมาเรียนลาไปพร้อมกันแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ
Bye guys, thank you for watching.
รู้สึกว่าเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นการเดินทางที่คุ้มค่าค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะได้แชมป์แล้วก็ยังไม่หยุดพัฒนานะคะ ภาษาอังกฤษยังมีความสำคัญในโลกปัจจุบันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ออมก็จะพัฒนาต่อไปค่ะ
ค่ะก็สิ่งที่ออนได้จากการแข่งขัน English Battle นะคะ ออนก็รู้สึกว่าออนได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ถามว่าเสียดายไหมที่ไม่ได้แชมป์ก็เสียดายค่ะ แต่ก็คิดว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ แล้วออนก็คิดว่าการเรียนรู้มันไม่สิ้นสุดค่ะ ออนก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าออนยังคงสนุกกับการที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆกับภาษาอังกฤษค่ะ